เพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA 5v5 ก็ไต่ rank นะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นตัวของ eland'orr ในตำแหน่งของ jungle นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ป่าก็ยังอยู่ในระดับแบบบนๆนะครับ พวกตัวที่น่าหยิบมาเล่นนะครับ ถ้าใครติดตามช่องของ d o s e r Channel จะรู้นะว่าตัวนี้เขาไว้ใน rank ของ S นะครับ เอาไว้ที่ตัวที่เล่นง่ายนะครับ สำหรับต้นเกมนะ ผมจะแนะนำว่าผมอัพเป็น skill 2แบบนี้นะเพื่อนๆนะเห็นปะผมสามารถฟาร์ม creep 2ตัวพร้อมกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาแบบมาเวทแล้วก็มีความเสี่ยงเนาะ โอเค บางทีอาจจะแบบ แป๊กๆหน่อยนะเพราะตัวนี้มันพอดีปกติเล่นแต่พวก carry เล่น carry เนาะแต่พอสลับแบบนี้ก็ถามว่ายังเล่นได้เนาะ บางทีถ้าแบบตัวนี้แบบคนใจร้อนเล่นตัวนี้นี่คืออาจจะเละได้เพราะตัวมันบางมากมันก็คือ carry แต่ว่าถ้าคนที่เล่นแบบจับจังหวะได้ปั๊บมันเป็นตัวที่โหดมากนะครับ มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าฟาร์มเร็วสุดๆนะครับตัวนี้ด้วย skill ของมันที่แบบเขาเรียกว่าวิบวับวิบวับไปมานะ เข้าออกเร็วนะครับคือมันโหดมากนะ skill 2คือ skill ทีเด็ดเลยนะที่เอาไว้แบบฟาร์มเร็วมากๆนะเห็นปะฟาร์มเร็วสุดๆนะครับ โอเคพอได้เป็นในเรื่องของธนูดูดเลือดธนูฟาร์มชิ้นที่2ผมก็จะออกเป็นรองเท้ามา1ชิ้นก่อนเพื่อทำให้เราเดินเกมเร็วขึ้นนะครับ เราตีสถานะบอกว่าเดี๋ยวไปตี มังกรเล็กกันนะครับ ฝั่งเขาตีอยู่นะโอเคเดี๋ยวรอโอเมนสักหน่อยนะเพื่อนนะแล้วเราค่อยไปนะครับ นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจังหวะสวยๆ อุ้ยไม่ตายด้วยคลิปไม่ตาย อุ้ยเดี๋ยวผมเอาเลือดก่อนโอเคได้ด้วยครับจังหวะนี้สวยนะครับเพื่อน อ่ะถือว่าโอเมนสุดยอดนะครับจังหวะนี้ไฟดีนะครับเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปเลนกลางก่อนแล้วกัน รอบไฟนี่คือเราได้เต็มๆมาแต่ว่าเลนล่างเสียนะก็ไม่เป็นไร โอเคผมรอให้คลิกซี่ใช้ skill ก่อนตัวที่ผมต้องระวังก็คือคลิกซี่นะเพราะว่าบางทีโดนเข้าไปชุดเดียวเนี่ย อาจจะ ถ้าเลือดเท่านี้ตายได้นะครับ เสี่ยงมากๆนะครับ ถ้าเรายังทำอะไรไม่ได้แนะนำว่าให้ฟาร์มก่อนนะขอหาของสักหน่อยนะครับ eland'orr มันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วสุดๆนะครับผมว่าฟาร์มเร็วมากๆนะ ก็ให้มันขึ้นเป็นธนูดูดเลือดได้ก่อนแล้วก็ค่อย ไป fight ก็ได้นะ โดนปัด โอเค แป๊บเดียวเลือดเต็มนะเพื่อนๆนะตัวนี้คือแบบใช้ธนูดูดเลือดนี่ อ่ะตีแป๊บเดียวเต็มนะครับเต็มหลอด ส่วนมากเวลาต้นเกมที่แบบเปิด map มาแนะนำว่าฟาร์มให้มันไปจบเลนนั้นก็ได้นะ เลนล่างไม่ใช่เลนของมังกรใหญ่นะครับ โอเคโหโอเมนเก็บเรียบเลยตายผมจังหวะนี้โอ้โหพลาดนั่นไงพลาดเรียบร้อย <laughs> ไม่น่าเลยนะครับกะจังหวะผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอพอดีคลิปกลางมาเดี๋ยวแล้วเมดเราไปเติมบนนะครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน พวกถ้าให้เลือกระหว่าง creep เลนกับ creep ป่าแนะนำว่าให้เก็บ creep เลนก่อนเพราะว่า creep ป่ายังไงมันก็อยู่นะครับ ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ย โอเคเขาเก็บไปก่อนแล้วครับ โอเคเพื่อนผมตัดในส่วนของ buff ฟ้าเขาออกมาได้นะครับ มันก็จะทำให้ฝั่งเขาทอนบางทีมันก็ต้องการใช้ buff เหมือนกันนะครับ ถ้าให้เทียบระหว่างทอนกับ eland'orr ฟาร์มเร็วกว่าเยอะเลยนะในส่วนของต้นเกมแต่ว่า late game ต้องระวังนะครับตัวนั้นจะโหดจัดโหดกว่ามากๆเลย อุ้ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย อุ้ย จริงๆถ้าไม่กดกลับมามันก็เสี่ยงตายอยู่ดีผมก็เลยกลับมาแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปเคลียร์ creep เลนกลางก่อนแล้วกัน อุ้ยตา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 ย ต้องระวังตัวของคลิกซี่นี่แหละกับตัวของทอนนะครับจริงๆยอนเนี่ยเรายังมีโอกาสแบบ skill แบบหลบออกมาได้ไงแต่ว่าทอนนี่คือโดนทีนี้ถ้าแบบเขาของแรงๆนี่คือชุดเดียวอาจจะหลับได้นะครับ จับหน่อยเพื่อนจับหน่อยสักทีจับสักทีจับสักทีจับสักที ตายปะเนี่ยตายไหมตายไหม โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ อุ้ยคลิกซี่คลิกซี่ skill หมดโอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อนจังหวะนี้ นี่แหละอย่างที่บอกนะครับถ้าโดนคลิกซี่เข้าไปนี่คือเราจุกสุดๆนะเพราะว่า มันสู้มันโดน skill แบบโป๊กเดียวปั๊บหายไปหลายดอกนะคลิกซี่ก็คือถ้าเขาจับยกได้ skill หนึ่งบวก ulti นี่ผมชุดเดียวหายแน่นอนนะครับ eland'orr มันเป็น carry ตัวมันบางอยู่แล้วนะครับ
Oh, my body's breathing, it's just you and me.
มาโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราฟาร์มต่อก่อนนะครับ
Oh, my body's breathing, it's just you
ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย ยังไม่ได้นะครับ ต้องรอจังหวะหน่อย โอเค ได้บิวออกมาเป็นทารอนละ อย่างน้อย มันสามารถตีพวกคีปแรง เพราะว่ามันตีพวกแท้ง ตีพวกแท้งเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ต้องระวังอย่าเข้าไปใกล้ตัวของอารัมนะครับ เพราะว่าเวลาที่มัน skill มานี่คือโดนจับทีนี่คือทีมเขาซ้ำแป๊บเดียวเราตายนะครับ เลือดคือเลือดมันน้อยไง ไม่ได้ เฮ้ยต้องระวังทอนนะเพื่อน อุ้ย สวยแล้วจังหวะนี้ เข้าผิด เข้าผิด โอ้โห เพื่อนเรียบร้อยเลย เดินเกมผิดนะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ทันไหมเนี่ย ตาย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ ดีนะที่หลบออกมาได้นะครับ ต้องระวังมากๆเลยนะครับ ทีมเขามัน skill ทีนี่ ระวังนี่ ตัวของคลิกซี่ล่ะนี่ จังหวะนี้เข้าไม่ได้ก็คือต้องถอยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บ buff แดงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเข้ามาป่วนนะครับ อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญ creep เลนกลาง ถ้าเป็นไปได้อย่าให้เสียเด็ดขาดนะครับ วิ่งมาเติม creep เลนกลางให้ทันนะครับ อ่ะ โอเค โอเมนได้บนก็คือแลกกันไปนะครับ โอเมน late game ก็จะเหมือนแท้งอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแท้งที่มี damage ด้วยนะครับ ซึ่งมันแรงมากๆ โอเค เขาอยู่กระจุกกันอยู่ด้านล่างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วจังหวะนี้ใครป้อมฟรีเลยครับ ตัวของเอลันดอร์คือมันตีป้อมเร็วมากๆเลยนะ เรียบร้อย อย่าพึ่ง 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 เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ โอเค ได้ละ เอาป้อมสัก 20% แล้วกัน จังหวะนี้ ไฟนี้ โอ้ เกือบแตก อ่ะ โอเคเพื่อนก็ใครให้มันแตกเลยนะ มีแท้งเขารับ damage จากป้อมให้อยู่นะครับ โอ้โห เพื่อนเกือบตายนิดเดียว จังหวะนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องถอยแล้วครับ อีก 20 วินะครับ จริงๆ eland'orr เนี่ยคือถ้าแบบวิ่งเข้าป่าปั๊บแป๊บเดียวเลือดเต็มนะ เห็นปะ ผมเพิ่งตี creep 2ตัวเอง ตี creep ตัวที่3ปั๊บไปแล้ว 90% นะครับ 8 วินะเพื่อน รอสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค ได้เป็นคีย์มานะครับ เช็คซิด้านบนอีกกี่วิ โอเค มาพอดีนะครับ เป๊ะๆ อ่ะ จังหวะนี้ตอนนี้เราเริ่มมีของแล้ว เราจะค่อยๆสวนคืนนะครับ eland'orr ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แยกดันได้ง่ายมากๆนะครับ ด้วย skill ของมันที่แบบเข้าถึงเร็วนะครับ บางที skill 1กับ skill 2ก็คือต้องกดจังหวะให้ดีๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้เป็นมูลาละ ตี ตอนนี้คือสามารถละลายตัวของทาร่าได้แล้วครับ ทาร่ากับอารัมนะครับ ต้องระวังโดนจับเพื่อน เอาสักหน่อยไคไปเรื่อยๆเนาะ เห็นปะ นี่ไคไปเรื่อยๆนะเพื่อน ไคไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆครับ ดูดเลือดกับคีปนะครับ โอ้โห เพื่อนดูสิ ผมโดน skill ของทอน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อีกนิดเดียว โอ้โห ไม่ตายนะครับ ถอยเลยจังหวะนี้ ไป โอ้โห รอดมาได้ไงวะเนี่ย นิดเดียวนะเพื่อน ไม่งั้นผมลงไปนอนแล้วนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ อีก 8 วิพอดีครับ เก็บ buff ฟ้า buff แดงนะ แล้วก็ไปทำเกมต่อนะครับ โอเค ได้ตัวของทาร่านะครับ อารัมนี่คือโดน eland'orr ไคตายฟรีนะสบายเห็นปะ เรียบร้อยได้แล้วครับ ก็คือว่าถ้าเรารักษาระยะดีๆเนี่ยคือผมมีทั้งทารอนแล้วก็ตัวของมูลาไง บวกคีอีกนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ละลายแท้งสบายนะครับ สามารถหลบมังกรได้สบายนะเพื่อนตัวนี้ โอเค เอาไปตี buff ของ mage เขาตีตั้งนานนะครับ มือลั่นไปแล้วนะครับ กะจังหวะตีอารัมฟรีดีๆนะครับ อย่าเข้าไปใกล้ระยะจนเกินไปก็คือให้โอเมนนี่แหละเข้าไปนะครับ โอ้โหนี่ต้องระวัง โอเคเพื่อนถือว่าได้เลือดป้อมเยอะพอสมควรนะครับ ไฟเดียว ตอนนี้คือของ full แล้วตอนนี้ อย่างที่บอกนะครับ ตัวของ eland'orr คือมันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วสุดๆ ฟาร์มเร็วมากๆนะครับ เรียบร้อย ถึงจะไม่มีตัดเลือด แต่ว่าก็สามารถละลายตัวของแท้งได้นะครับ ทาร่าโดนแป๊บเดียวก็เจ็บเหมือนกันนะครับ โอเคเพื่อนหมดทีมจังหวะนี้จบได้แน่นอนนะครับ เขาบดแล้ว ก็รอบแรกๆอาจจะไม่เปแต่ว่าหลังๆมาก็แก้ไฟคืนนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำแนวทางการเล่น eland'orr ในตำแหน่งของ jungle แบบเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับจังหวะ การเล่นดูนิดนึง อาจจะแบบลดความใจร้อนลงนิดนึง เพราะช่วงแรกผมใจร้อนไปนิดนึงนะ ก็เลยแบบโดนนะครับ แต่พอจับจังหวะได้ก็คือเราก็ไหลยาวๆนะครับ ถ้าชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีฮีโร่อะไรดีๆ หรือมี trick อะไรดีๆ สามารถแชร์กันแนะนำกันเข้ามาได้นะเพื่อนๆนะ เซตไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ เห็นปะ โอเค เห็นปะ damage ช่วงของกลางเกมมาก็จะมีเยอะหน่อยนะ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย